มันก็ย่านไปสิเองสิเอา นี่ เอานี่เอา เอา
เริ่มจะฉลองชุดใหม่นะคะจะฉลองชุดใหม่จากคุณแม่วันนานะคะไปงานวันเกิด ไปงานวันเกิดอ้วนนะคะ
เอา บ่ได้เอา อืม โอ้โหอยู่ซื้อได้เนาะมึงเนาะ เอานี่เอา
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เป็นไรเฮ้ยพ่อนะ
ขาใส่ไม่ได้นะคะคุณแม่วรรณามันมันหลวมนะคะมันใหญ่เกินเลยใส่ไม่ได้นะคะ ไปแล้ว เราเดินทาง ชุดสวยมาก love นะคะ love
มา
ไปไปลูกไปไป เอาจับลูกจับดูพ่อ
ขอน้อมถวาย
เลิฟมาแล้ว
เออ
ผ้าไตรจีวร
เพื่อนรอค่ะรอ
พร้อมทั้งจตุปัจจัย
หลวงพ่อทอง
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี
อันอันผู้บ่าวตื่นสวยบ่
้
ตื่นมาสวยหรอค่ะ
แด่พระสงฆ์
พ่อแม่ตื่นสวย
พ่อแม่ตื่นสวยค่ะ
โอ้พ่อแม่ตื่นสวย
ขอพระสงฆ์
ไม่ต้องไปโทษลูก วันหลัง
ค่ะ
จงรับ
แม่น้อยต้องจัดดาวเรืองมาเองโอ
อัน
ผ้้าไตร
ย
เมื่อเมื่อวานกลับ
สิยากอยู่ค่ะ
พร้อมทั้งจตุปัจจัย
ค่ำย่าแม่พิมพ์หมดพอหมดพอดีก็เลยไปตัด
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี
ไม่ได้ตัดเยอะหรอกตัดมาพ้อกิน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้เลยให้เลยเดินไปเลย
ค่ะครับ
ของ เอฟ ซี ทั้งหลาย
พี่โบเดินไปให้เลย
ค่ะสาธุค่ะ
แฟนคลับทั้งหลาย
เอ อหมานเติมเริ่มหมานหมานเฮ้าห
เพื่อประโย ชน์
โอ้คุณพ่อน้อย
มานหมาน
และความสุข
ปัญญาทองคำเสย
<laughs>
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยังไงถ้าไม่ใช่ท่องคำทางไหน
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เลิกว่าได้หลายแล้วว่าเอาดอกว่าซาน
ซึ่งมี บิดามารดา
ไปเอาดาวเรืองมาก่อนนะคะไปหน่อยเอาได้เลยค่ะได้เลย
ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา
ค่ะใครค่ะแม่หน่อยเลิฟค่ะเลิฟ
สุขสันต์วันเกิดน
ครูบาอาจ
ค่ะใช่เลิฟ
ะ
ารย์
ค่ะยาจุนพิษ
ลูกหลานและญาติมิตร
อ้วนดาวขอให้อ้วนดาวสุขภาพแข็งแรง
คนที่สนิท
นะจ๊ะขอให้อ้วนดาวสุขภาพแข็งแรง
และรักใคร ขอให้ได
คุณค่ะพิจ้ารณาพร
กุศลของของฉัน
เป็น กำลัง
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ก้าวหน้า
และเทวัน
เป็นก้าวแรกของเพื่อนๆนะคะ
ขอได้รับผลบุญ
ให้กับเพื่อนๆตลอดไปนะครับหนูดาว
ที่อุทิศให้ รับแล้ว
เขาสิว่าเอิญว่าหยังวะ
ถ้ามีความทุกข์
โอ้หัวเรี่ยวหัวแรงเออเออผิด
ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขแล้ว
เออ
ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป
หัวเรี่ยวหัวแรงให้เพื่อนๆนะคะน้องดาว
สิ้นกาลนานเท
อันขาใส่บ่ได้
โอ้ขาใส่บ่ได้
ขาใส่บ่ได้
อญ
ขาน้อยขาใหญ่
เพราะว่าบ่ขาใหญ่หลวม
โอ้ โอ้เลิฟทำไมตัวเล็กใส่ชุดนี้โอ้ยเพิ่น ชุดนี้กระทัดรัดน่ารักน่ารักค่ะ
ชุดจากคุณแม่วันนานะคะจากคุณแม่วันนาขอบพระคุณนะคะขอบคุณพระคุณ
เลิฟก็หุ่นดีเป็นนางแบบ
ขอบ คือขาคุณแม่คุณแม่ใส่มันมันใหญ่เกินเลยใส่มาไม่ได้ ขาใหญ่มาก
ผู้บ่าวขานอน
ไม่จะแบ่งอย่างนั้นเองค่ะ ใช่
แล้ว
โอ้ลมเย็นดี
ต่อไปนี้เป็นการถวายปัจจัยเพื่อบำรุงวัด
เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี
วัดป่าอาเจียง
มาเยอะแยะเลย สวัสดีค่ะพี่อ้วน หนูถ่ายคลิปนะคะสวัสดีค่ะพี่วันหนูปาสวัสดีค่ะ
คุณคุณแม่ คุณแม่สุวิมลบำรุงวัด
สวัสดีค่ะพี่โมสวัสดีค่ะ
วัดป่าอาเจียง จำนวนเงิน
สาวสาว
ห้าพัน
เอฟ ซี ดาว
ห้าพันบาทเออ
เอฟ ซี ของโรงเรียนอนุบาลช้างโขงเรานะคะ
วัดละห้าพันบาทนะอ่า
สวัสดีค่ะพี่
ขอบคุณคุณแม่
พี่ พี
สุวิม่ลอ่าอีกต่อไปก็
พี่ตุ้ย
วัด
โอ้ค่ะ
แยกสว่างบ้านพักกลาง
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
สาธุสาธุ อืมสร้างวัดสร้างว่าเด้อคุณแม่สุวิมลเชิญครับ
วันนี้ โอ้น้องดาวถวาย
สาธุสาธุ
สาธุ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ อืม อ่ะถวายสังฆทานอ่ะมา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 
พี่บัวพี่บัวก็แต่งตัวหล่อ
อ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า อ่า อ่า จับ สาธุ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  อืมอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวอืมโอ้สอง สาธุ สาธุ สาธุอืมขอยกมันควรเยี่ยมเด้อ สาธุสาธุสาธุเบาของคนเลย ไอ้เรื่องสร้างปรากฏให้ยศสูงไปคือสร้าง อืม ไอ้คือสร้าง บ้านพระโพธิกลางเด้อ
สวัสดีค่ะป้าสมควรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือสร้างปรากฏให้ยศสูงไปคือสร้างนำถงไปกาเงินตรามาใส่ใจ
พี่ไหมสวัสดีค่ะ
ให้สบายทุกด้านหมานแบ่งอยู่สู่แนวปรารถนาสิ่งใด ก็ให้ได้สิ่งนั้นแต่สมดังมโนหมายไปมาทางไหนหมานแต่เงินแต่ทองของใส่ในเหลือล้น ไอ้คนเขาได้ย่อยยกย่องสนองคุณบุญทรงเด้ออานิสงส์ผลบุญในจะนำเรื่องตั้งยืนมันกับเมืองปี สาธุเด้อเทวบุตรทั้งฟ้าเทวดาทั้งสี่ธรณีอยู่พื้นมาคำใส่สู้ จะเป็นสร้างก็ดีเป็นคนก็ดี
กันนี่ละเออเสียเจ้าอ่านน้ำเออ
เออได้ทำบุญมือนี้เกิดมาในศาสตร์นี้ ได้เป็นไงในเมืองพ้นอย่าไปจนสิ้นทรัพย์โมเงินขั้นแก้วขอให้มีแววตาปัญญาไว้ใสสองใส่คุณไว้ทองมานี่แก้วสองใส ท่านจะไปเหนือและใต้ทั้งไกลประเทศทางในท่านรู้ในเงินแก่แบ่ง คุณแม่ซีทุกท่านคุณแม่ซีทุกท่านเลยครับถวายครับ ถวายครับถวาย
เข้าไปเลยค่ะ
ถวายครับแต่ เชิญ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  สบายสาธุ เอาเอาหลวงพ่อรับเอาหลวงพ่อรับ สาธุ สาธุเด้อบุญกุศลที่ทำคุณงามความดี ในมื้อนี้ให้บรรลุบันดาล ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ได้เจ็บจะไข้จะป่วยจะจนจะต่ำกว่าคนจะจนกว่าใคร
แม่ถวายแทนเลิฟนะคะแม่ถวายแทนเลิฟกลัวเลิฟเอาห่อใส่กระเป๋านะคะ
อ่า ทางตารักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องตามหาเด้อเทวดา
แม่ก็เลยถวาย สังฆทานนะคะ
ทุกท่านทุกคน
ร่วมกับ
จบแล้วให้ล่ำจบแล้วที่ให้รับพร
ครอบครัวดาวนะคะแทนลูกชายเพราะว่าเดี๋ยวกลัวลูกชายห่อ
อ่ะรับพรมาน้ำกรวดแน่น้ำน้ำอ่าจะได้มีน้ำกรวดกรวดน้ำ
ยินดีด้วยนะคะบ้วนหนูอ้วนหล่อมากเลย Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะคะบ้วนดาวขอให้หนูอ้วน เลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะครับ เป็น หัวเรี่ยวหัวแรงนะคะ โอ้มาให้แม่ไพ่มาให้แม่ไพ่ <laughs>
อ่าเตรียมรับพรกรวดน้ำ ยะถาวาริวะหาปุรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโต
สาธุ
ทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัน ตายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุน
เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแม่ไผ่ก็ขอ
ทิโน
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
จาตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพาเลิฟด้วยนะครับ
สุขัง ภา ลัง
สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ
พุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา